โซล่าปีหน้าเรื่องแผงไม่เพิ่มครับว่าปีหน้าราคาแบตเตอรี่จะลดลงมาอย่างมีนัยสำคัญนั้นตอนนี้เทรนด์โซล่าเนี่ยคนให้ความสนใจกันมาก บริษัทก็ลงมาเล่นเยอะมาก วันนี้จะมาอัปเดตเทรนด์โซล่าสำหรับปี 2024 ครับ เรามาอัปเดตเทรนด์กันครับว่าโซล่าจะเป็นยังไงในปีหน้าครับโซล่าปีหน้าเรื่องแผงไม่เพิ่มครับ ผมยัง confirm เรื่องเดิม แผงจะไม่ได้ขนาด 700 วัตต์ 800 วัตต์ 1,000 วัตต์ อันเนี้ยไม่มีมาโชว์ในงาน 700 มีบ้างแต่ขนาดก็จะใหญ่ขึ้น เขาจะไม่ได้เน้นสู้กับเรื่องตัวเลขละ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นแผงที่ตัวเลขมากขึ้นแล้วก็มีขนาดเล็กลงนะครับเขาจะเน้นในเรื่องนี้ อย่างที่ผมเคยไปดูงาน Intersolar ในเรื่องดีไซน์ตรงนี้ยังไม่ค่อยเข้าไทยนัก เพราะเนื่องจากมันค่อนข้างแพงครับ เทรนด์เรื่องที่ 2 ที่มาแน่ๆนะครับ ในงานนี้ก็มีเยอะคือไมโครอินเวอร์เตอร์ยี่ห้อใหญ่ๆ หลาย ๆ ยี่ห้อเอาเข็นกันมาโชว์ครับ เพราะฉะนั้นด้วยความง่ายของมันด้วยความปลอดภัย ด้วยความสะดวกสามารถต่อได้อย่างนี้เนี่ยทำให้มันแพร่หลายมากขึ้น แล้วแต่ละแบรนด์เนี่ยก็เข็นออกมากขึ้น เพราะฉะนั้น confirm ครับ ยังไงไมโครอินเวอร์เตอร์ก็จะเป็นเทรนด์ของปี 2024 อย่างแน่นอน ส่วนอย่างที่ 3 ครับ เทรนด์เรื่องแบตเตอรี่สรุปได้จากงานทั้ง SNEC ที่ เซี่ยงไฮ้ประเทศจีน แล้วก็งานที่ Intersolar มิวนิกเยอรมนีนะครับ ว่าปีหน้าราคาแบตเตอรี่จะลดลงมาอย่างมีนัยสำคัญ เพราะฉะนั้น รอได้เลยครับ อาจจะส่วนใหญ่เลยนะผมบอกเลยส่วนใหญ่ที่ติดโซล่าร์ไปแล้วอัปเกรดได้ ส่วนใหญ่แต่บางอันก็จะอัปเกรดไม่ได้ เพราะฉะนั้นใครที่จะติดเนี่ย ติดได้เลยไหมติดได้เลย แต่เหมือนคุณติดโซล่าสัก 5 ปีที่แล้ว 10 ปีที่แล้วอะครับ ราคามันก็ยังค่อนข้างแรงอยู่ แต่ถามว่าติดได้ไหมติดได้ แต่ปีหน้าจะเห็นตัวเลขที่ค่อยๆลงมาเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เทรนด์โซล่าเนี่ยคนให้ความสนใจกันมาก บริษัทก็ลงมาเล่นเยอะมาก มันผ่านจุดที่แพงที่สุดไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยใครคิดจะติดไม่ต้องรอแล้วครับ ติดเลยครับ on grid เร็วที่สุด แต่เดี๋ยวจะมีไฮบริดออกมาอย่างเยอะมากแน่นอน เพราะฉะนั้นใครที่ลังเลไม่ต้องลังเลครับ ติดก่อนคุ้มก่อนแน่นอนครับโซลาร์เซลล์เทรนด์ในปี 2024 ครับ